พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง ผลของการตกเป็นบุคคลล้มละลายครับ ผลที่ตามมานะครับ หลังจากที่เราตกเป็นบุคคลล้มละลาย จะมีดังนี้นะครับ ประการแรกนะครับก็คือเราจะไม่สามารถกระทำนิติกรรมใด ๆ ได้ครับ รวมไปถึงธุรกรรมทางการเงินต่างๆ เช่น การเปิดบัญชีธนาคาร การโอนเงิน การถอนเงิน ผลประการต่อมานะครับ ก็คือไม่สามารถรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือดำรงตำแหน่งทางการเมือง รวมถึงไม่สามารถรับราชการ หรือถ้ากรณีรับราชการอยู่แล้ว ก็จะต้องออกจากราชการ หรือกรณีเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ก็จะต้องออกจากงานในกรณีที่บริษัทนั้นกำหนดว่าพนักงานของตนต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ผลประการต่อมานะครับก็คือไม่สามารถดำรงตำแหน่งในบริษัท หากมีความจำเป็นนะครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากศาลเสียก่อน จึงจะดำรงตำแหน่งได้ครับ ผลประการต่อมานะครับก็คือ ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ครับ หรือหากมีความจำเป็นจริงๆ จะต้องขออนุญาตจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก่อนครับ โดยแจ้งต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ว่าจะไปที่ไหน ไปกี่วัน และบุคคลที่สามารถติดต่อได้ในขณะที่อยู่ต่างประเทศ อย่างไรก็ดีครับ การอนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับ ผลที่ตามมานะครับ หลังจากที่ตกเป็นบุคคลล้มละลาย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ